สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่อง Puky Thai germany นะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบมาลองคิดกันดูนะคะว่าเรื่องของ การถามและการตอบ เคลียร์ชัดเรื่องงานมืดและเงินรัฐ สำหรับใครที่รับเงินรัฐบาลอยู่ และก็แอบทำงานมืดด้วย และกำลังคิดว่า Zoll เขา จะรู้ได้อย่างไร เขาจะตรวจเจอได้ยังไง เขาไม่ได้มีหลักฐานนี่นา คือรับเงินสดอย่างเดียว เขาจะตรวจเจอได้ยังไง ใช่ไหมคะ เออ สิ่งที่ <laughs> อยากจะบอกก็คือ เราอย่าดูถูก Zoll เขาไม่ได้ตรวจแค่บัญชีธนาคารสำหรับใครที่มีบัญชีธนาคารนะ แต่เขาเนี่ยจะตรวจบัญชีร้าน ถ้าจำนวนลูกค้ากับรายได้ไม่สัมพันธ์กันเนี่ย หรือเขาสุ่มตรวจลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่า นวดกับเรา นวดกับเรานะ เราที่รับเงินรัฐบาลอยู่สมมุตินะ เออ เขาไปสุ่มตรวจไม่ได้เกียมกันเนี่ย เขาก็ไล่ คือเช็คบิลย้อนหลัง แน่นอน นอกจากนี้ Zoll ยังมีสิทธิ์ตรวจวิถีชีวิตเขาจะดูไลฟ์สไตล์ของเราด้วย ถ้าเรารับเงินรัฐแต่ช้อปปิ้งแบบว่า โอ้โห ซื้อแบบอวดจังเลยซื้อแบรนด์เนมบ่อยๆ ใช้เงินเยอะๆ นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของความซวย อืม หลายคนเนี่ยรับเงินรัฐบาล แต่ว่าไม่ได้เจียมตัว คืออวดว่ามีบ้านรวยใส่ทอง อันเนี้ย ระวัง เพราะว่าไม่มีใครแจ้งหรอก เราทำตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องเลิกนะคะ อันที่สองก็คือเพื่อนบ้าน ยิ่งประเทศเยอรมันด้วยเนี่ย ไม่ต้องส่งอ่ะ เอ่อ ตำรวจสายตรวจนะ เขาจะมีเพื่อนบ้านหรือคนรู้จักที่เคยแชร์ไปแล้วเนี่ย เขาหมั่นไส้ เขาเกลียดเรา เขาไม่ชอบขี้หน้าเรา เขาก็ไปแจ้งความค่ะ แบบนี้เราก็จะโดนตรวจไหม คำตอบก็คือมันต้องโดนตรวจแน่นอนค่ะ <laughs> เพราะไอ้คนที่แจ้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้โทรแจ้งเขาอาจจะมีถ่ายรูปเราไว้ด้วย ซึ่งในเยอรมันเนี่ย การแจ้งเบาะแสเนี่ย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมาก เรื่องเผือกก็พอๆกันกับ คนทุกประเทศนะ มันเป็นเรื่องจริง ต้องระวัง โดยเฉพาะ <laughs> ในชุมชนคนไทยด้วยกันเนี่ยแหละ ที่มันไม่ค่อยจะถูกกันเนี่ยมันคอมเมนต์กันเนี่ย นะคะ คืออย่าสร้างศัตรู อันเนี้ยเราจะซวย อยู่ดีๆ เอ๊ะ มันมาได้ยังไงวันน่ะ มาจากสิ่งนี้ คือรัฐบาลเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก เพราะว่า เป็นการรักษาสิทธิ์ของ การเสียภาษี เป็นการรักษาสิทธิ์ของ เสียภาษีคนอื่น ดังนั้นเราอย่าไว้ใจใครเรื่องงานมืดเด็ดขาด อาจจะโดนแกล้ง เออ ปุกกี้แกพูดเนี่ย แก แกกลัวไหม เอ้า ฉันไปช่วยงานคุณลุงของฉัน ฉันก็ไม่กลัวหรอก เพราะว่าเขาก็ให้ของขวัญให้รางวัล อันนี้มันเป็นการให้แบบ เรียกว่าอะไรนะ คือให้เป็น ญาติพี่น้อง อันนี้ไม่เป็นไร ไม่ใช่งานมืดนะคะ ส่วนข้อที่สาม ถ้าจะบอกว่า ช่วยเพื่อนเฉยๆเนี่ย ไม่ได้เอาเงินจะรอดไหม อืม จะรอดไหม คำตอบ มุกนี้ก็จะใช้ยากนะ เพราะถ้า Zoll เนี่ยมาเจอเรากำลังนวดลูกค้าอยู่เนี่ย หรือใส่ชุดพนักงานร้านอาหารอย่างเงี้ย เออ เขาก็จะมีกฎว่าการช่วยงานก็ถือเป็นงาน โดยเฉพาะถ้าทำเป็นประจำทุกสัปดาห์ เขาจะประเมินค่าแรงขั้นต่ำ และปรับเราย้อนหลังทันทีเลย เออ มันก็น่ากลัวนะ อันเนี้ย มัน มันเสีย มันได้ไม่เสียคุ้มนะคะ ส่วนคำถามข้อที่สี่ ถ้าเกิดจะถามว่า ถ้าโดนจดหมายเรียกตัวไปสอบสวนแล้ว ควรจะทำยังไง ทำยังไงดี คำตอบ กฎเหล็กก็คือ อย่าเซ็นชื่อรับผิดหรือ ให้การส่ง อย่าเซ็นชื่อส่งเดช โดยไม่มีทนาย อันนี้ทนายต้องช่วย คือสิ่งแรกที่ต้องทำคือหาทนายความด้านกฎหมาย ด้านกฎหมายอาญาหรือกฎหมายสังคม ทันทีเลยนะ ต้องรีบเลย เพื่อให้ทนายช่วยขอดูสำนวนและ ทางลดหย่อนโทษ อย่าพยายามแก้ตัวคนเดียวเพราะอาจจะยิ่งทำให้เรื่อง มันแย่ลง เพราะเรื่องอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันต้อง มันต้องจ้างทนาย แต่ในช่องของเราที่เรามาแชร์เนี่ยให้มันเป็นช่องทาง แต่ไม่ต้องเอา คำพูดของเราเนี่ยไป หรือว่าไปยืนยันหรือไป อะไร คือเราแค่อยากจะแชร์แล้วเราก็ไปต่อยอดเพิ่มขึ้น นะคะ ในสิ่งที่เราอาจจะสงสัยในคำถามที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เพราะบางทีเราเองก็ คืออยากจะรู้ แต่ว่าจะไปจ้างทนายเลยก็ไม่ได้ เราก็มาดูคนที่เขาแชร์ความรู้ดีๆ เราก็ไปดูช่องที่มันมีประโยชน์ นะคะสำหรับคำถาม ข้อที่สี่ก็คือ ถ้าโดนจดหมายเรียกตัวอ่าพูดไปแล้วเมื่อกี้ซ้ำไปอีกแล้วนะ สรุปก็คือ สรุปก็คือเราก็ต้องระวังตัวกับสิ่งที่เราสงสัยคำถามทั้งหมดที่รวบรวมมา ก็จะมีคำตอบให้ประมาณนี้ เกี่ยวกับ เรื่องงานมืดและเงินรัฐ นะคะ อย่างที่บอกคำถามข้อที่หนึ่งก็บอกรับเงินสดอย่างเดียวเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไง เพราะเขาไม่มีหลักฐาน อืมคำตอบก็อย่างที่บอก เขาไม่ได้ตรวจแค่เงินสดเขาดูเงินในบัญชีธนาคารของเราด้วย แล้วก็บัญชีร้านที่เราไปขอนวดไปแอบนวดเนี่ย ซึ่งเขาก็จะมี รายละเอียด และเขาก็จะติดตามเราว่าคนชื่อเนี้ย มันใช้จ่ายยังไง ซื้อของใช้ยังไง ของแพงของแบรนด์เนม เขาก็จะไปแอบส่องใน Facebook ใน YouTube ของเราหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้น เราอย่าอวดรวย มันจะซวย นะคะ อันนี้คือคำตอบ ส่วนไอ้คำถามที่ข้อสองเนี่ยเพื่อนบ้านหรือคนรู้จักหมั่นไส้ไง เขาก็ไปแจ้งความ ถามว่า เขาก็จะมาตรวจ อันนี้เราก็จะซวย เพราะฉะนั้น อย่าสร้างศัตรูกับใคร นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบ เป็นคำถามที่ เราอยากจะ ได้รู้คำตอบว่ามันจะรู้ได้ยังไง ถ้าเราจะรับเงินรัฐ แล้วก็รับเงินมืดด้วย ก็นี่คือคำตอบทั้งหมดที่มันอาจจะ ทำให้เราต้อง ระวังตัวให้มากๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปที่ อยากจะเตือนสาวไทยแล้วก็ใครหลายๆคนที่รับเงินจากรัฐบาลแล้วแอบทำงานมืดด้วย เนาะคำถามเหล่านี้เราก็มีคำตอบไปให้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องเอาข้อมูลที่เราให้เนี่ยไปอ้างอิง เราก็ต้องจ้างทนาย เราแค่อยากจะมาแชร์ให้มันเป็นแนวทางแล้วเราก็ไปหาข้อมูล เพิ่มเติมนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ